โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเป็นอีกหนึ่งโครงการภายใต้แผนปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาด้านสาธารณูปการของมหาเถระสมาคมโดยมีเป้าหมายเพื่อให้วัดมีการพัฒนาทางด้านกายภาพมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเสริมสร้างสุขภาวะเป็นสถานที่สงบร่มเย็นเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชนนำไปสู่สังคมที่ดีมีคุณภาพ วัดโพธิญาณ ตำบลหัวรอ อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ได้ดำเนินร่วมกับภาคเครือข่าย โดยทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมสนับสนุนการพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และเป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมของชุมชน รวมทั้งจัดการสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ โดยก่อให้เกิดความเชื่อมโยง และสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างวัด ชุมชน และองค์กรตามหลักการดังนี้ หมวดที่หนึ่งประสิทธิภาพการดำเนินโครงการวัด ประชารัฐสร้างสุข การแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการ มีการตั้งคณะกรรมการห้าสอและมีการจัดการประชุม เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เป็นรูปธรรม การประกาศนโยบายเข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เพื่อสร้างความร่วมมือในทุกภาคส่วนอย่างชัดเจน การอบรมความรู้ตามหลักห้าสอเพื่อสร้างวัดสวยด้วยความสุข มีการเข้าร่วมอบรมความรู้เรื่องห้าสอในระดับจังหวัด จนต่อยอดถ่ายทอดกระบวนการในระดับวัด เพื่อให้พระสงฆ์และประชาชนได้เข้าใจในการดำเนินงาน การสำรวจพื้นที่จัดทำแผนผังวัด ชุมชน โรงเรียน และวิเคราะห์พื้นที่เพื่อการพัฒนา คณะกรรมการโครงการได้ลงสำรวจพื้นที่ เก้า แห่งภายในวัดและชุมชนมีการจัดทำแผนผังแสดงที่ตั้งอาคารสถานที่ภายในวัด และสถานที่สำคัญของชุมชน รวมถึงมีการจัดทำแผนพัฒนา วางแผนการดำเนินการ วิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อย การจัดทำแผนปรับปรุงภายในวัดและชุมชน คณะกรรมการดำเนินโครงการ ร่วมกันในการจัดทำแผนการพัฒนา และปรับปรุงพื้นที่ก่อนดำเนินงาน ในการสะท้อนปัญหาแต่ละพื้นที่และมีการแบ่งหน้าที่ในการดำเนินงาน การลงมือปฏิบัติ วัดโพธิญาณร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อการพัฒนาตามแผนงานที่วางไว้ในพื้นที่ เก้า แห่งภายในวัดและชุมชน และมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดและชุมชนอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ตลอดจนมีการสรุปผลการดำเนินงานโดยคณะกรรมการร่วมกันในการประชุมสรุปผลการดำเนินงานกิจกรรม ห้าสอ เพื่อพัฒนาต่อยอดต่อไป หมวดที่สอง การพัฒนาพื้นที่เก้าแห่งภายในวัด แห่งที่หนึ่ง มีการจัดทำป้ายชื่อวัดที่ได้มาตรฐานบริเวณหน้าวัดมีความสะอาด มีแผนผังวัดเพื่อแสดงอาคารเสนาสนะต่างๆ รวมถึงมีป้ายบอกทิศทางไปยังสถานที่สำคัญของวัด แห่งที่สอง มีลานจอดรถที่มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการกำหนดป้ายจราจร สัญลักษณ์จราจร เพื่อความสะดวกและปลอดภัย มีการกำหนดเส้นกำกับพื้นที่จอดรถไว้ชัดเจน ทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และที่จอดรถผู้พิการ รวมถึงมีแสงสว่างเพียงพอในยามค่ำคืน แห่งที่สาม มีการบริหารคลังสงฆ์อย่างเป็นระบบในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน เช่น มีระเบียบปฏิบัติในการยืมคืน มีระบบการยืมคืนสิ่งของออนไลน์ มีแผนผังระบุตำแหน่งชั้นวางสิ่งของ การจัดวางสิ่งของไว้เป็นระเบียบ ตรงตามหมวดหมู่ และมีป้ายกำกับสิ่งของ แห่งที่สี่ มีการจัดการด้านห้องน้ำไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย มีอุปกรณ์พร้อมใช้ มีการแยกประเภทห้องน้ำพระสงฆ์ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำผู้พิการไว้อย่างชัดเจน และมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้งาน รวมถึงมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความสะอาดเป็นประจำ ตลอดถึงมีการรณรงค์ การประหยัดน้ำ ประหยัดไฟในพื้นที่ แห่งที่ห้า มีการจัดการด้านขยะที่เป็นระบบ ในการติดตั้งถังขยะไว้ทั่วบริเวณวัด ตลอดจนมีระบบการคัดแยกขยะอย่างครบวงจรภายในวัด ตามหลัก สาม อาร์ เพื่อลดปัญหามลพิษที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนได้อย่างดียิ่ง แห่งที่หก มีการบริหารจัดการสภาพแวดล้อมของวัดให้มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการปรับภูมิทัศน์จัดสร้างอาคารเสนาสนะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้งานให้มากที่สุด และเป็นรมณียสถาน รวมถึงมีการติดกล้องวงจรปิดตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ ตลอดจนมีแสงสว่างอย่างเพียงพอในยามค่ำคืน แห่งที่เจ็ด มีการจัดการระบบไฟฟ้าให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ วางมาตรการในการป้องกันอัคคีภัย มีการติดตั้งถังดับเพลิงไว้ในพื้นที่ต่างๆ ครอบคลุมทุกพื้นที่ รวมถึงอบรมการใช้งานให้กับพระสงฆ์ภายในวัด และมีการติดป้ายรณรงค์ประหยัดพลังงานภายในวัดทุกพื้นที่ แห่งที่แปด มีการจัดการห้องครัวให้เป็นระเบียบ สะอาด เรียบร้อย มีการจัดเก็บอุปกรณ์ไว้เป็นหมวดหมู่ มีพื้นที่ซักล้างที่พร้อมใช้งาน ไม่มีคราบเศษอาหาร รวมถึงมีการติดตั้งถังดับเพลิงภายในห้องครัว เพื่อรักษาความปลอดภัย แห่งที่เก้า มีการสุขาภิบาลอาคารเสนาสนะต่างๆ ภายในวัด มีความสะอาด เรียบร้อย มีระเบียบในการใช้อาคารสถานที่ และมีการแบ่งหน้าที่ผู้รับผิดชอบอย่างครอบคลุมทุกพื้นที่ หมวดที่ สาม การส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในวัด สามจุดหนึ่ง การพัฒนาฐานข้อมูลสุขภาพพระสงฆ์ สามเณร ชุมชน มีการตรวจสุขภาพพระสงฆ์สามเณร ผู้พักอาศัยภายในวัด และมีการจัดทำฐานข้อมูลสุขภาพพระสงฆ์และชุมชน สามจุดสอง การพัฒนาสถานที่วัดให้เป็นพื้นที่ส่งเสริมสุขภาพภายในวัด มีการจัดทำห้องพยาบาล จัดเตรียมเวชภัณฑ์ที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์และประชาชนที่มาทำกิจกรรมในวัด สามจุดสาม การส่งเสริมสุขภาพ มีการติดตั้งป้ายรณรงค์ให้วัดเป็นเขตปลอดอบายมุข สุราบุหรี่ กัญชา อีกทั้งมีการส่งเสริมให้พื้นที่วัดเป็นลานกิจกรรม ลานกีฬาของเยาวชน และผู้สูงอายุในชุมชน และมีการจัดกิจกรรมลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง เพื่อช่วยเหลือประชาชนในโอกาสต่างๆ สามจุดสี่ การพัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัดและชุมชน มีการสำรวจข้อมูลสิ่งแวดล้อมภายในวัดและชุมชน รวมถึงมีการจัดทำป้ายข้อมูลต้นไม้ภายในวัด สามจุดห้า การพัฒนาวัดเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ มีการจัดทำป้ายข้อมูลด้านการส่งเสริมสุขภาพ และร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหัวรอ จัดอบรมการดูแลสุขภาพของพระสงฆ์ภายในวัด หมวดที่สี่ การจัดการพุทธศิลปกรรมและทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลปูชนียสถานและปูชนียวัตถุภายในวัด มีการอนุรักษ์บูรณปฏิสังขรณ์พุทธศิลปกรรมอย่างเหมาะสม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันสงกรานต์ วันลอยกระทง วันเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก เป็นต้น การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เช่น การนำชมพิพิธภัณฑ์ การถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้และอาวุธโบราณ รวมถึงมีการใช้พื้นที่ของวัดในการส่งเสริมด้านสัมมาชีพ และด้านการศึกษาให้กับชุมชน หมวดที่ ห้า การส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา ห้าจุดหนึ่ง มีการใช้พื้นที่ของวัดเป็นสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธ มีการใช้พื้นที่ของวัดจัดทำห้องสมุด ป้ายนิทรรศการความรู้ทางพระพุทธศาสนา ป้ายพุทธศาสนสุภาษิตตามต้นไม้ และจัดกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การสร้างสังคมอุดมปัญญา ห้าจุดสอง มีการพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน เพื่อเสริมการดำเนินชีวิตวิถีพุทธ มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร รักษาอุโบสถศีล และแสดงพระธรรมเทศนาในวันธรรมสวนะเป็นประจำตลอดทั้งปี ห้าจุดสาม การพัฒนากิจกรรมและการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมตามแนวพระพุทธศาสนา มีการจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชน กิจกรรมบรรพชาสามเณรฤดูหนาว และกิจกรรมอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติเป็นประจำทุกปี ห้าจุดสี่ การจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา มีการจัดกิจกรรมทำวัดสวดมนต์ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล ห้าจุดห้า การส่งเสริมการเจริญวิปัสสนากรรมฐานให้กับประชาชน โดยการส่งเสริมให้มีการนั่งสมาธิ เจริญจิตภาวนา หลังจากทำวัดสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน รวมถึงส่งเสริมให้ประชาชน เจริญจิตภาวนาในวันพระตลอดทั้งปี โครงการวัด ประชา รัฐสร้างสุข เป็นจุดกำเนิดให้มีการพัฒนาของวัด ในการทำให้วัดเป็นรมณียสถานที่สร้างความสุขกายและสุขใจ เป็นพื้นที่พัฒนาจิตใจและปัญญาของคนในชุมชน ดังเช่นโบราณมา ด้วยความร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันระหว่างวัด ชุมชน และหน่วยงานภาครัฐ ตลอดจนองค์กรเอกชนต่างๆ อันจะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง ประเทศชาติมีความมั่นคง ประชาชนมีความมั่งคั่ง ทุกภาคส่วนมีความยั่งยืน สืบไป